ต้องเสียสละตัวเองนะครับ ไม่มีคนที่อยู่บนรูปทางขวามือนะครับกษัตริย์เนี่ยนี่เป็นรูปที่ตลกนะพี่น้องให้ดูนะซึ่งเดี๋ยวมันก็เข้ามาประเด็นเหมือนกันว่าบัวขาวนั้นถูกใช้ถูกเอาเปรียบมากมายนะครับ การที่ขึ้นมาสู่ตำแหน่งได้เนี่ยกล้ามเนื้อทุกอันที่พี่น้องเห็นตามตัวเขาเนี่ยดูสิครับ นี่แหละคือผลของการทำงานหนักนะครับ เส้นเอ็นปูดโปนนะครับกล้ามเนื้อเต็มๆเนี่ย แต่ละอันที่มันมีเนี่ยมันเกิดจากเหงื่อ หยาดเหงื่อนะครับแล้วก็ผ่านการตรากตรำนะครับเสียเลือดนะครับด้วยความเจ็บปวดผ่านความเจ็บปวดมา ในภาพนี้กษัตริย์ภูมิพลหนุ่มและหล่อกว่าบัวขาวนะครับดูสิ <laughs> ตลกไหมแหมจะชูทั้งทีทำไมไม่เอารูปปัจจุบันมาทำไมต้องรูปตอนหนุ่มๆหล่อๆด้วยนะครับเราก็สงสัยอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาละทีนี้เรามาดูนะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับล่าสุดนี้นะครับ ก็คือบัวขาวได้ขึ้นต่อยมวยนะครับ เค วัน อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมาจริงๆแล้วบัวขาวหันหลังให้กับ เค วัน เนี่ย เพราะว่า ไปต่อยเนี่ยนะครับ ที่จริงนะเขาควรจะได้แชมป์อย่างน้อยเนี่ยสี่ครั้ง นะครับ แต่ว่าก็จะถูกนะครับการตัดสินซึ่งโอ้โหผมเห็นแล้วท้อนะครับท้อแทนเลย บัวขาวเนี่ยน่าจะถูกกระทำถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด แล้วก็ตัวเองนั้นก็เมื่อเก่งแล้วนะครับเมื่อต่อสู้แล้วรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าบัวขาวก็จะได้เรียนรู้ว่า นะครับเขาต้องมีศักดิ์ศรีของตัวเอง เขาไม่สามารถจะเป็นทาสเป็นไพร่ให้ใครได้ตลอดไป เขาทำประโยชน์ให้กับคนรอบข้างจำนวนมากมายโดยเฉพาะคนที่เอาเขาไปต่อยมวยเสร็จแล้วก็จะอ้างว่าชุบเลี้ยงกันขึ้นมานะครับแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงนั้นผลประโยชน์นั้นมันต่างตอบแทนกันแล้วคุณไม่ใช่ว่าเอาใครไปเข้าค่ายซ้อมแล้วแล้วก็เวลาเขาทำงานได้แล้วก็นะครับก็แบ่งเอาค่าตัวอะไรไปอย่างเต็มที่เสร็จแล้วในที่สุดแล้วเนี่ย ก็จะให้เขาเป็นทาสเป็นไพร่อยู่อย่างนั้นตลอดนะครับผมว่าบัวขาวไม่ใช่คนโง่นะครับเขาก็รู้ค่ารู้ราคาของตัวเองดีนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่เป็นคนที่ผมดูนะครับ ไม่น่าจะใช่คนที่ ลืมบุญคุณคนหรือว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยานอยากนะครับอยากได้อยากเป็นอยากมีมากเกินไป ผมดูแล้วนะครับหลังจากที่กลับไปเปิดค่ายที่บ้านของตัวเองนะชื่อบัญชาเมฆที่บ้านเกิด ก็มีเจตจำนงในการที่จะนะครับสอนให้เด็กถ่ายทอดวิชาให้กับเด็กในละแวกนั้นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสมถะ ความลำบากของการเป็นนักมวยเนี่ยนะครับพี่น้อง ผมไม่ถึงขนาดจะต้องได้ไปฝึกซ้อมขนาดนั้น แล้วผมก็ดูการฝึกซ้อมของหลายๆที่ ถ้าสมมุตินะครับคนอื่น นะเต็มร้อยคนอื่นอยู่ที่ร้อยเนี่ย ผมว่าบัวขาว ไปถึงร้อยสิบและร้อยยี่สิบ ทำให้ร่างกายเขานั้นนะครับไม่มียุบครับพี่น้องสังเกตนะครับการต่อยของบัวขาวนั้น ยิ่งมากยกเขาจะยิ่งนะครับแสดงความเหนือชั้น นอกจากความสามารถในการหลบหมัดได้อย่างดีนะครับแล้วก็ป้องกันอาวุธไม่ให้เข้าตัวเองเนี่ยเต็มๆเนี่ยอย่างเก่งมากนะครับนานๆจะเผลอโดนหมัดทีนึงแต่เรื่องเตะนี่เรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้กินแกนะครับเรื่องเรื่องเหลี่ยมมวยนะครับอันนี้เข่าเข่าเนี่ยคงไม่ต้องมีปัญหานะครับเอาตัวรอดได้ กว่าจะไปถึงเวลานั้นได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่ว่า เค วัน เนี่ยโอ้โหปรากฏว่านะครับเล่นทุกอย่างคืออันนี้เป็นการเอาเปรียบกันระดับประเทศคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไอ้บทมันจะเอาเปรียบคนเนี่ยมันน่าเกลียดน่ารังเกียจนะครับจะให้ได้ดั่งใจเขาจะสร้างมาสโตะขึ้นมาเป็นพระเอกของชาติเขาเพราะเก่งที่สุดแล้วปรากฏว่าปีที่สองเนี่ยครับโอ้โห นะครับ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จะให้บัวขาวชนะมันก็ยังเป็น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 ไปได้นะครับ ก็เอาเข็นกันขึ้นมาจนชนะให้จนได้แล้วก็จะปั้นให้เป็นคนชนะจริงๆเก่งจริงๆแต่ตอนหลังก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งเพราะเขาก็เลียนแบบบัวขาวเหมือนกันนะครับฝึกให้หนักแล้วก็มาสู้กัน นะครับแต่ที่สุดแล้วก็นะครับบัวขาวก็ได้สำแดงเดชให้เห็นนะครับไปไล่ล้างแค้นหมดนะครับเอาตัวใหม่ขึ้นมาซึ่งบังเอิญตัวใหม่โยงๆมีตัวหนึ่งนะครับปรากฏว่า รู้สึกน็อกบัวขาวนะไอ้ตัวสูงๆนะครับปรากฏว่าตอนหลังบัวขาวสอนเชิงให้นะครับแทบจะไปไม่เป็นนะครับก็ก็เรียกว่าจริงๆแล้วเก่งจริงนะครับแล้วก็คนที่เคยชนะเขานั้นบัวขาวก็กลับไปล้างแค้นหมด นะครับนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเก่งจริงแล้วก็คิดดูว่าตั้งแต่ สองพันสี่ มาถึง สองพันสิบสี่ วันเนี้ย ยังยืนหยัดนะครับ นะครับไปต่อยที่ไหนก็ยังเป็นมือหนึ่งเบอร์หนึ่งของโลกอายุสามสิบสองคิดดูเรื่องระเบียบวินัย แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นนะครับบัวขาวเนี่ยหัวใจการเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ยคนที่ต่อสู้มาด้วยชีวิตนะครับแล้วก็มีศักดิ์ศรี นะครับมีคุณธรรมศีลธรรมจรรยาตามภาษาคนบ้านนอกลูกชาวบ้านหลานชาวนาเนี่ย หลังจากที่นะครับไม่ได้ขึ้นต่อยเมื่อคืนเพราะว่า คืนก่อนนู้นนะครับเพราะมีปัญหาว่า ต่อยไปสามยกแล้วจะให้ต่อยยกที่สี่อีกครั้งที่จริงๆแล้วตัวเองก็ผมนั่งดูให้คะแนนแล้วเนี่ยอย่างน้อยในสามยกบัวขาวจะต้องชนะนะครับสองยกเป็นเป็นอย่างน้อย นะครับ สองยกถ้าอีกยกนึงเนี่ยจะให้เสมอก็ได้ไม่น่ารังเกียจหรือจะให้แพ้โอเคเอา มันก็ยังถือว่านะครับชนะอยู่ดียังไงก็ไม่ควรจะเป็นเสมอ เรื่องของเรื่องเนี่ยบัวขาวน่าจะได้กลิ่นไม่ค่อยจะโสภาเควันนี้เอาเปรียบมาตลอดแล้วก็บัวขาวครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่จะต่อยแล้วนะครับเขาก็คงจะหาทางนะครับจะหมดสัญญาพอดี นะครับครั้งนี้จบก็หมดสัญญา แล้วทีนี้เนี่ยนะครับเขาก็ กลุ่มที่จัดเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะพยายามหาประโยชน์จากตรงนี้ที่สุดเชื่อว่าคนจะต้องเดาว่าบัวขาวนั้นชนะแน่นอนเต็มร้อยนะครับก็เลย จัดการนะครับให้มีการพนันซึ่งบัวขาวเห็นปุ๊บก็ไม่เข้าท่าซะแล้ว นะครับคนทั่วไปก็จะต้องให้บัวขาวชนะปรากฏในสามยกเนี่ย เขาให้เสมอครับ แล้วก็คงจะรู้แล้วว่าคงไม่มีเรื่องไม่ชอบมาพากลถ้าต่อยอันที่สี่ปุ๊บก็แปลว่าทำให้พี่น้องที่นะใส่นะพนันไปว่าบัวขาวชนะแน่ๆในสามยกเนี่ยก็ต้องเสียเงินเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ ก็เลยไม่ยอมต่อยต่อยให้ครบนะในยกที่สี่ทีมงานก็คงจะรู้แล้วก็ได้แจ้งความตำรวจไว้ก่อน สิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่านะ ตัวบัวขาวและทีมงานนั้นนะครับถือในเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วก็จรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับก็คือคำพูดของบัวขาวหลังจากที่นะ หายไปแล้วก็ปรากฏตัวแล้วก็ นะครับได้พูดคุยให้พี่น้องได้เข้าใจ คำนี้นะต้องจำไว้เลยครับ นี่แหละคือตัวตนของบัวขาวบัญชาเมฆเงินทองชื่อเสียงมาแค่ชั่วคราวชั่วครู่ เกียรติยศศักดิ์ศรีและความถูกต้อง ติดตัวไปจนวันตาย ฝากไว้นะครับทุกคนเลยนี่แหละครับ เด็กที่ไม่ทราบวันนี้จะเรียน อาร์ แบค นะครับยังไม่จบปริญญาตรีนะครับนี่ก็ต้องถือว่าเนี่ยน่าชื่นชมอีกอันหนึ่งเป็นคนรักเรียนรักอนาคตก็รู้ว่าอาชีพตัวเองนั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถจะต่อยไปได้มากกว่านี้นะครับก็ไปเรียนหนังสือหน่อยนะครับทางมหาลัยเองก็คงจะได้ประโยชน์จากการที่บัวขาวไปเรียนก็เอาไปเตะฟุตบอลด้วยอะไรด้วยนะครับคนที่เข้าหาเขานะครับ มีทั้งคนที่รักชื่นชมด้วยใจจริงแล้วก็มีเรื่องผลประโยชน์ต่างๆมากมาย นะครับแต่นะครับบัวขาวรักษาความเป็นบัวขาวอย่างนี้ได้นะครับ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยหาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเขาเป็นบัวจริงๆนะครับถึงตัวจะดำเขาขาวหัวใจเขาขาวครับ เงินทองชื่อเสียงมาแค่ชั่วคราวชั่วครู่ เกียรติยศศักดิ์ศรีและความถูกต้อง ติดตัวไปจนวันตายนะครับ คมลึกนะครับ บัวขาวนะครับหน้าตาดูนะครับ สามสิบสองนะครับถึงแม้จะมีกล้ามเนื้ออยู่แต่เราเห็นเลยว่านะครับมีแววอ่อนล้าหลังจากการชกแต่ละครั้งนั่นนะพี่น้อง เราอาจจะคิดว่าโอ้โหมันคงมันเก่งอย่างนี้มันคงไม่เจ็บไม่ปวดนะครับมนุษย์มีจิตใจครับร่างกายที่ถูกเทรนมาดีอาจจะเจ็บปวดน้อยกว่าคนอื่นแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เจ็บปวดนะครับเพราะคนอื่นเขาก็เทรนมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นกำปั้นของคนเนี่ย นะครับหรือว่าเท้าของคนที่ฝึกมาอย่างดีนั้นเตะก็แรงนะครับเตะก็เจ็บนะครับต่อยก็ก็เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ง่ายหรอกครับ ดูแต่ละคนที่ขึ้นไปชกกับเขาทรายดิครับ คนที่เออไม่โทษทีเขาไม่ใช่เขาทรายนะเออบัวขาวเนี่ย บางคนเนี่ยตัวใหญ่มากกล้ามนี่ล่ำกว่ากว่าบัวขาวอีกนะครับ บางเข้าใจว่าโดยน้ำหนักเนี่ยหลายครั้งน่าจะไปแบกน้ำหนักเขานะครับ เนี่ย แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นภาพที่ชินตาบ่อยๆว่านี่ครับบัวขาวเนี่ยนะครับทำคู่ต่อสู้ล้มลงนะครับบางทีก็ถึงกับน็อกไปเลยนะครับ นั่นคือความสำเร็จของเขาและนี่ก็ภาพล่าสุดนะครับ เกมการแข่งขันล่าสุดที่แกไม่ยอมชกต่อนะครับสามยก ยังไงก็แล้วแต่ตัดสินยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่มีนอกมีในเนี่ยบัวขาวต้องชนะ นะครับต้องชนะเสมอเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าโดยชั้นเชิงแล้วก็การเข้าเป้า นะครับตัว คู่ชกเขานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มีหมัดเข้าหน้าบัวขาวเนี่ยอยู่บ้างนะครับ ก็ถือว่านะได้คะแนนบ้างจังหวะเตะพอจะมีอยู่บ้างแต่เข่าไม่ชัดนะครับ แต่บัวขาวนั้นนะครับได้ได้เต็มเต็มเนื้อเนื้ออยู่หลายหลายจังหวะ นะครับ ก็นี่แหละครับมันเป็นธุรกิจแล้วครั้งนี้เนี่ยเข้าใจว่าคงจะมีการเขียนบทเอาไว้ว่า สามยกต้องให้เสมอนะครับซึ่ง เค วัน ไม่ใช่เคยไม่เคยทำนะเคยทำมาแล้ว นะครับทำเอาเนี่ยบางทีในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศเนี่ยเล่นเอาบัวขาวซะแบบนะเหนื่อยเลยนะครับกว่าจะได้ไปชิงกับคนของตัวเองเนี่ย แล้วบัวขาวก็ก้มหน้าก้มตานะครับเราเห็นผมเห็นครับเข้าใจความรู้สึกของบัวขาวดี บางทีท้อเลยนะครับ เนี่ย บางทีไปแข่งกับประเทศอย่างนะครับจีนอย่างอะไรเงี้ยนะครับหรือบางหลายประเทศเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะให้เสมอกันอยู่นะครับเนี่ย ครั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> บทบาทตามนะ สื่อต่างๆเราจะเห็นนะครับว่าไม่ธรรมดาครับดังมากดังระดับโลกนะครับนี่ถ้าเกิดว่าผู้จัดการเนี่ยเก่งๆนะครับ แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของค่ายนะครับมีจิตใจที่เป็นธรรมเนี่ยป่านนี้เนี่ย นะครับ ระดับเป็นร้อยล้านพันล้านยังได้เลยนะครับเนี่ย จริงๆนะครับ เป็นเศรษฐีระดับร้อยล้านได้เลยแต่วันนี้ไม่ทราบจะเหลือเท่าไหร่นะครับก็แต่ก็เชื่อว่านะครับเขาไม่น่าจะเป็นคนที่ลุ่มหลงกับสิ่งยั่วยวนเพราะดูล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่ารีดน้ำหนักเกือบจะนะครับ อ่าไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามันตามวัยด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ชีวิตถึงวันนี้ก็คงจะสุขสบายมากขึ้นละนะครับแล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงมีอะไรเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่น้องเห็นคือว่าในความสำเร็จที่เขาต่อสู้มาฟันฝ่ามาด้วยการเอาถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ แล้วเรียนรู้มาเนี่ย เขาก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์เสมอ นะครับหลายคนที่จ้องเห็น บัวขาวแล้วก็อยากจะได้ประโยชน์ ข้างบนนี่นะครับเอาละบัวขาวนี่อาจจะมีความจงรักภักดีนะครับมันเป็นปกติของคนซึ่งเขาอยู่ตรงนั้นเขาคงจะได้รับซึมซับนะครับมาแล้วก็แน่นอนนะครับ เรื่องของการเมืองระยะหลังๆยังไงต้องเอาขึ้นให้ได้ใครประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องมีภาพของพ่อของแม่ขึ้นไป นี่เป็นเรียกว่าเป็นมานานแล้วล่ะไม่ใช่แค่บัวขาวคนเดียวนะครับนี่เขาก็ถูกเอาไปใช้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันแต่มันจะหนักกว่านั้นนะครับสาเหตุที่ผมต้องยกประเด็นของบัวขาวขึ้นมาวันนี้เพราะว่าเขากำลังจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ ในแผนการอันชั่วร้ายที่จะสร้างจิตสำนึกนะครับ เพื่อที่จะดึงคนไทยนั้นกลับไปคิดถึงแนวทางการปกครองที่จะต้องให้ทหารกุมอำนาจ แล้วก็ ตีโจทย์ให้คนที่ต้องการเปลี่ยนการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยให้สิทธิ์ให้เสียงของประชาชนในการตัดสินอนาคตของประเทศนั้นกลายว่าไปอยู่ในอานัตของทหารและคณะของคสชอ่าปสปชนะครับ แล้วก็คณะสนชทั้งหมดแล้วก็องค์กรอื่นๆที่เขาจะตั้งกันขึ้นมา รวมทั้งในอนาคตที่จะมีการถ่ายโอนอำนาจไปสู่ในรัฐบาลที่อาจจะมาจากการเลือกตั้งแบบจอมปลอมซึ่งเป็นไปตามกติกาที่พวกเขาเขียนนั้น ถ้ามีกลุ่มใดนะครับไปขัดขวาง เขาก็จะถือว่ากลุ่มนั้นเนี่ยไม่จงรักภักดีต่อชาติเป็นภัยต่อชาติ แล้ววันนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะนะครับใช้วิธีอย่างนี้แหละครับปลุกเอาความรักชาตินั้นไปผูกโยงกับการรักสถาบัน แล้วใครก็ตามที่มาต่อต้านใครก็ตามเป็นคนของทักษิณใครก็ตามที่เป็นคนเสื้อแดงนั้น ก็จะกลายเป็นศัตรูของชาติไปแล้วก็จะปลุกคนในสังคมเอาคนเด่นๆดังๆอย่างบัวขาวนี่แหละขึ้นมาเป็นเครื่องมือ นะครับ นี่ บัวขาวเนี่ยได้รับการเชิญให้ไปร้องเพลงนะครับ เพลงเทิดพระเกียรติครับ นี่วันพ่อนะครับ มาแล้วครับ